สวัสดีครับผมนิชนันท์อินน้อยครับ
สวัสดีค่ะ ณัฐวดีพุทธานนท์ค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ตั้งอยู่ในแขวงราชบพิตรเขตพระนครตรงข้ามกับศาลาว่าการกรุงเทพมหานครครับ
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในวัดกันเลยดีกว่า
ครับ
ทางด้านหน้าประตูวัดนะคะ ทางเข้าก็จะมีสิงโตตัวผู้อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็สิงโตตัวเมียอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เหตุผลที่สิงโตตัวผู้ต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือ เพราะว่าคนจีนเห็นว่าทางด้านซ้ายมือเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิงโตตัวผู้จึงอยู่ทางด้านซ้ายมือของฉันค่ะ
ทางด้านทางด้านขวามือก็จะเป็นสิงโตตัวเมียที่กำลังเล่นลูกลูกดินอยู่ครับ เดี๋ยวเราสองคนจะพาเพื่อนเข้าไปไหว้พระแล้วจะเดี๋ยวนะครับ
วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร เป็นวัดประจำรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร หรือ วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหารฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ ณ แขวงราชบพิตร เขตพระนคร มีชื่อเรียกกันอย่างเป็นสามัญหลายชื่อ ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ อาทิเช่น วัดพระใหญ่ วัดพระโต ซึ่งเป็นการเรียกตามลักษณะของพระพุทธรูปสำคัญของวัดคือ พระศรีศากยมุนี วัดเสาชิงช้า ซึ่งเรียกตามสถานที่ตั้งอยู่ใกล้กับเสาชิงช้า ด้านหน้าเทวสถานของพราหมณ์ บริเวณใจกลางพระนคร
งั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆออกไปดูบรรยากาศรอบวัด ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของพระวิหารหลวง ซึ่งประกอบไปด้วยทางด้านซ้ายมือของผมจะเป็นเสาพ่อฟ้าและแม่ดิน ซึ่งมีความหมายว่า เพื่อประเทศประเทศชาติมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง
ส่วนทางด้านซ้ายมือของแพรวนะคะ ก็จะมี
เครื่องศิลาสลักจีนเก๋ง ตั้งอยู่บนลานประทักษิณชั้นล่าง ด้านหน้าพระวิหารหลวงมีลักษณะเป็นปราสาทแบบจีน ตั้งอยู่บนตั้งขาสิงห์ รอบล้อมด้วยตุ๊กตารูปสัตว์ ฉากหลังเป็นเขามอ เครื่องสลักศิลาชุดนี้ เดิมตั้งอยู่บนลานประทักษิณชั้นบน ได้ย้ายลงมาตั้งบนลานประทักษิณชั้นล่าง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปด จากนั้นที่ตั้งเดิมหมายถึงวิมานพระชัยยันต์ของพระอินทร์แห่งเมืองสุทัศน์สนนคร บนเขาพระสุเมรุศูนย์กลางแห่งจักรวาล
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูตุ๊กตาปั้นด้านหลังของเรานะคะ ด้านหลังนี้ก็เป็นรูปตุ๊กตาเทวดานะคะ ที่แต่งตัวแบบจีนมีลักษณะด้านหลังจะมีปีกเล็กๆ มีลวดลายของ คล้ายๆจะเป็นก้อนเมฆแล้วก็ทำมาจากศิลาค่ะ เป็นใช้ทำมาจากหินค่ะ และเดี๋ยวเราจะพาไปดูทางด้านซ้ายมือ
ตัดเลย ด้านหลังของผมนะครับจะเป็นตุ๊กตาที่มีอยู่ในวัดสุทัศน์นะครับ ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันหลากหลายรูปแบบ บุคคลไทยจีน บุคคลในวรรณกรรมหรือเทพเทพเทวดา รูปสัตว์ที่มีลักษณะแตกต่างกันไป งั้นเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูรอบๆด้านพระอุโบสถด้านบนนะครับ
ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นกระถางศิลาซึ่งมีรูปดอกไม้อยู่ทางด้านล่างของกระถางค่ะ ก็จะมีอยู่รอบๆของพระอุโบสถวิหารแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู
แล้วเดี๋ยวตามเรามาทางด้านนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นรูปปั้นม้าที่หล่อด้วยสำริดนะครับ จะมีจำนวนทั้งหมดหกแปดตัวประดับอยู่มุมฐานประทักษิณชั้นกลาง และชั้นล่างมุมละหนึ่งตัว
ด้านหลังเรานี่ก็คือ ศิลาฐานพระวิหารจีนนะคะ มีลักษณะคล้ายอาคารหกเหลี่ยมสูงขึ้นไปหกชั้น แต่ละชั้นมีช่องโป่ง ซึ่งเป็นลักษณะของเรือนไฟอยู่รอบๆวิหาร ค่ะ ด้านนี้ก็คือด้านหลังของพระวิหารนะคะ
ด้านบนนี้จะเป็นเก๋งจีนนะครับ
นี้เป็นศิลาจีนสลักเป็นรูปปราสาท ตั้งอยู่บนฐานสูง มีบันไดทางขึ้นรอบผนังฐาน ปั้นลายนูนต่ำ รูปท้องฟ้า ก้อนเมฆ และเทวดารำร่องรอยอยู่บนฟ้า ด้านหน้าเก๋งจีนเป็นรูปปั้นช้าง รูปปั้นสิงโต และรูปจำลองพระอนิมิตเจดีย์ เก๋งจีนนี้สมมุติเป็นพระอนิมิตเจดีย์ที่ประทับยืนทอดพระเนตรดูต้นมหาโพธิ์ ตามพุทธประวัติกล่าวว่า หลังจากเสวย วิมุตติสุขเป็นเวลาเจ็ดวัน จึงเสด็จออกจากต้นมหาโพธิ์ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พระองค์ได้ไปประทับที่อนิมิตเจดีย์แล้วหันกลับมาประทับยืน เพื่อเพ่งดูพระรัตนบัลลังก์บัลลังก์ใต้ต้นมหาโพธิ์ที่ประทับตรัสรู้ โดยมิได้กระพริบพระเนตรตลอดเจ็ดวัน เป็นเวลาสองเป็นเป็นสัปดาห์ที่สอง เพื่อแสดงถึงความกตัญญูต่อต้นมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นควงไม้ ที่พระองค์ประทับตรัสรู้ พระองค์ทรงประทับอยู่ที่พระอนิมิตเจดีย์เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
เป็นไงบ้างครับวันนี้สนุกไหมครับ
แพรหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับความรู้เกี่ยวกับวัดสุทัศน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลากลับก่อนนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ ตั้งอยู่ในเขตราชบพิตรนะครับ
เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในวัดกันดีกว่า
ตอนนี้ เอาไป
นี่ก็คือด้านหลังเรา เอาใหม่ได้ไหม
โอเคแล้ววันนี้เราต้องสองคนต้องขอลาตัวลากลับก่อน